คุณต่อครับ
ครับ
ยิ้มแบบไหนนะที่แม่สอน แบบนี้ละมั้ง แบบนี้แหละ ผมว่าคุณต่อควรจะเปลี่ยนที่อยู่อาศัยใหม่นะครับ ที่นี่มันไม่ค่อยถูกสุขลักษณะเท่าไหร่
ได้ครับแต่ว่า ผมขอเวลาอีกสักพักหนึ่งอะ ตอนนี้ผมต้องหาเงินก่อน เดี๋ยวผมต้องไปหาห้องเช่า
ครับ ถ้างั้นผมกลับนะครับ จริงๆผมก็มีเรื่องที่อยากทำให้สำเร็จอยู่ครับ ฉะนั้นผมจึงอยากให้คุณหาคนมาดูแลที่นี่แทนผมเลย อย่างคือคุณไม่ควรนอนในห้องสมุดนะครับ ไรฝุ่นจากกระดาษเก่ามันจะทำให้คุณไม่สบายง่าย อ๋อแล้วก็ เปลี่ยนที่ตากกางเกงในเถอะครับ ข้างบนแมลงวันมันเยอะ
ทำไมเข้าใจอะไรยากจังวะอย่ามาตากกางเกงในตรงนี้มันไม่โอเคกางเกงในควรจะตากในที่ที่มันควรจะถูกตากที่ที่รับแสงแดดที่ที่ไม่ทำให้ผ้าอับอย่ามาตากกางเกงในตรงชั้น2ของร้านมันไม่โอเค